สวัสดีครับ พบกับรักธรรมชาติทางกูแชร์ Channel กันอีกเช่นเคยครับ เพื่อนๆครับ เราคงจะยังอยู่กับลูกไม้มีปีกกันต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกไม้มีปีกของพรรณไม้วงศ์ยาง ซึ่งมีความผูกพันกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของไทยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน เราได้อาศัยไม้เพื่อที่อยู่อาศัย เครื่องใช้ไม้สอยทางการเกษตร อาหารจำพวกเห็ดต่างๆ เป็นต้น ไม้วงยางปัจจุบันมีหลายสายพันธุ์ที่ถูกนำมาปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจของไทย เกษตรกรนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ยืนต้นในพื้นที่ทำการเกษตรแบบผสมผสาน และปลูกเป็นสวนป่า เนื่องจากฟอกอากาศได้ดี รักษาหน้าดิน ลำต้นสูงใหญ่ ให้ร่มเงาที่ดี แล้วยังตัดต้นจำหน่ายได้อีกด้วย ทั่วโลกพบไม้วงยาง 17 สกุล ประมาณ 680 ชนิด กว่า 2 ใน 3 พบได้บนเกาะบอร์เนียวและคาบสมุทรมลายู ซึ่งถือว่าเป็นภูมิภาคที่มีพันไม้วงยางหลากชนิดที่สุด ในประเทศไทยมีความหลากชนิดของพันไม้วงนี้ 8 สกุล 79 ชนิด และ 1 ชนิดย่อย ในจำนวนนี้ประมาณ 70 ชนิดพบได้ในภาคใต้ของประเทศ เราจะค่อยๆไปทำความรู้จักกับไม้วงยางกันทีละสกุล โดยเริ่มจากสกุลที่มีจำนวนชนิดมากที่สุด ไปหาน้อยที่สุดกันครับ ครั้งนี้คือ สกุลเต็ง รัง และสยา สกุลเต็ง รัง และสยา มี 27 ชนิด สกุลนี้จัดว่ามีชนิดมากที่สุดในบรรดา 8 สกุลที่พบในประเทศไทย 5 จาก 27 ชนิดได้แก่ เต็ง รัง พยอม สยาแดง และชันหอย พบที่พม่าและคาบสมุทรอินโดจีน ในไทยมีการกระจายแทบทุกภาค ยกเว้นภาคใต้ ข้อมูลล่าสุด พ.ศ. 2553 ของสำนักวิจัยการอนุรักษ์ป่าไม้และพันธุ์พืช ระบุว่า ภาคที่พบต้นเต็งมากที่สุดคือ ภาคเหนือ 170 ล้านต้น รองลงมาคือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 23 ล้านต้น ขึ้นตามป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ และป่าเต็งรังผสมสน จัดเป็นไม้ยืนต้นผลัดใบขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ลำต้นส่วนใหญ่คดงอไม่ค่อยตรง มีความสูงได้ถึง 30 เมตร เปลือกต้นด้านนอกเป็นสีน้ำตาลเทา แตกร่องและเป็นสะเก็ดหนา มักตกชันสีเหลืองขุ่น กระพี้เป็นสีน้ำตาลอ่อน และแก่นเป็นสีเข้ม ออกดอกเป็นช่อ ดอกมีขนาดเล็ก เป็นสีนวลขาว กลีบดอกและกลีบรอง มีอย่างละ5กลีบ มีกลิ่นหอม ผลเป็นรูปกลมรีหรือรูปไข่ ขนาดกว้าง 0.8 เซนติเมตร และยาว 1 เซนติเมตร มีปีกสั้น2ปีก และปีกยาว3ปีก เนื้อไม้เต็งมีความแข็ง เนื้อเหนียวมาก ทนทานต่อการผุพัง แปรรูปก่อสร้าง ต่อเรือ รถ ทำสะพาน ชันยางจากต้นใช้ผสมทำน้ำมันทาไม้ ใช้ยาแนวเรือ เครื่องใช้ต่างๆ รังมีถิ่นกำเนิดในประเทศพม่า ลาว เขมร เวียดนาม และไทย ข้อมูลล่าสุด พ.ศ. 2553 ของสำนักวิจัยการอนุรักษ์ป่าไม้และพันธุ์พืชระบุว่า ภาคที่พบต้นรังมากที่สุด คือภาคเหนือ 172 ล้านต้น รองลงมาคือภาคตะวันตก 25 ล้านต้น ขึ้นตามป่าเต็งรัง ป่าเต็งผสมก่อและสน จัดเป็นพันไม้ยืนต้นผลัดใบขนาดเล็กถึงขนาดกลาง กิ่งก้านมักคดงอ สูงได้ 25-30 เมตร เปลือกต้นเป็นสีน้ำตาลอมเทา แตกเป็นร่องลึกตามแนวยาวของลำต้น ออกดอกเป็นช่อแบบช่อแยกแขนง โดยจะออกตามซอกใบและปลายกิ่ง ดอกตูมมีลักษณะเป็นรูปไข่ ดอกสีเหลือง มีกลิ่นหอมอ่อนๆ มี5กลีบ ปลายดอกบิดเป็นเกลียวคล้ายกังหัน ผลเป็นรูปไข่ กว้าง 1 เซนติเมตร ยาว 1.5 ถึง 2 เซนติเมตร มีปีกที่พัฒนาจากกลีบเลี้ยง 5 ปีก เป็นปีกยาว 3 ปีก ปลายป้านเป็นรูปใบพาย และปีกสั้นอีก 2 ปีก ไม้รังเป็นไม้เนื้อแข็งที่มีความแข็งแรงทนทาน ใกล้เคียงกับไม้เต็ง เหมาะสำหรับการนำไปใช้ในการก่อสร้าง ที่ต้องการความแข็งแรงทนทานมากเป็นพิเศษ เพราะไม้รังสามารถรับน้ำหนักได้ดี พยอมมีถิ่นกำเนิดในประเทศพม่า ลาว ศรีลังกา ฟิลิปปินส์และไทย ข้อมูลล่าสุด พ.ศ. 2553 ของสำนักวิจัยการอนุรักษ์ป่าไม้และพันธุ์พืชระบุว่า ภาคที่พบต้นพยอมมากที่สุดคือภาคเหนือ 5 ล้านต้น รองลงมาคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 2 ล้านต้น จากตัวเลข แสดงให้รู้ว่าไม้พยอมมีจำนวนลดลงอย่างน่าห่วงใยครับ จัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ผลัดใบ สูง 15-20 เมตร เปลือกมีสีน้ำตาลหรือสีเทาเข้ม แตกเป็นร่องตามยาวและเป็นสะเก็ดหนา ส่วนเนื้อไม้มีสีเหลืองถึงสีน้ำตาล ออกดอกเป็นช่อใหญ่ ออกตามส่วนยอดของต้น ดอกมีสีเหลืองอ่อนและกลิ่นหอม ดอกมีกลีบ3กลีบ กลีบดอกเรียบโค้งเล็กน้อย โคนกลีบดอกติดกับก้านดอก ออกดอกพร้อมกันเกือบทั้งต้น มองดูสวยงามมาก ผลเป็นรูปไข่หรือกระสวย ยาว 2 เซนติเมตร ซ่อนตัวอยู่ในกระพุ้ง มีปีก 5 ปีก ประกอบด้วยปีกยาว 3 ปีก และปีกสั้น 2 ปีก ไม้พยอมมีสีเหลืองอ่อนถึงสีน้ำตาล มีความแข็งและทนทาน นำมาใช้ในการก่อสร้างทั่วๆไป และนำมาใช้ทดแทนไม้ตะเคียนทอง เพราะมีลักษณะคล้ายกัน พญาแดงพบที่คาบสมุทรมาลายู เกาะสุมาตรา และภาคใต้ของไทยที่สุราษฎร์ธานี สงขลา สตูล ยะลา นราธิวาส ขึ้นตามสันเขาในป่าดิบชื้น เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ สูงได้ถึง 40 เมตร สังเกตได้ง่ายจากเรือนยอดสีเขียวเหลือง เปลือกลำต้นแตกเป็นร่องตามยาว มีภูพรขนาดใหญ่ และแตกกิ่งห่างๆแผ่กว้าง ทำมุมเอียงกับลำต้น ออกดอกเป็นช่อยาว 5-8 เซนติเมตร ดอกสีขาว โคนสีชมพู กลีบรูปขอบขนาน ปลายมน ยาว 1 เซนติเมตร ผลรูปไข่มีปีกยาว 3 ปีก ปีกสั้น 2 ปีก ชันหอยพบได้ที่คาบสมุทรมาลายู เกาะสุมาตรา และภาคใต้ตอนล่างของไทย ที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ใกล้ชายแดนมาเลเซีย ขึ้นกระจายอยู่ในป่าดิบชื้นตามเนินเขาเตี้ยๆ จนถึงที่ลาดชัน เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ สูงได้ 40 เมตร ภูพรเตี้ยๆ ผิวลำต้นค่อนข้างเรียบ มีน้ำชันสีขาว ออกดอกเป็นช่อยาว 12 เซนติเมตร ก้านดอกยาว 2-3 มิลลิเมตร ดอกสีครีมหรือชมพู กลีบรูปใบหอกปลายมน ผลเป็นรูปไข่ มีขนสั้นนุ่ม ปีกยาว 3 ปีก ยาว 6-12 เซนติเมตร ปีกสั้น 2 ปีก ยาว 2-6 เซนติเมตร